โอ้โห ตอนนี้มี fight ที่เลนกลางฮะ ยังไงจังหวะนี้ ลินดิส ตุ้ม แตก ซูเปอร์แมน ซุป ซุป ยังไง ลุย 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 วับ วับ แต่ไม่วับ แต่ทำไมไม่วับ แต่ทำไมไม่วับ จะตาย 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 ยังไงฮะ ซุป ยังไง ยังไง แอสเซทก้ามาช่วย มาช่วยเติม คลิปที่แล้วเราเล่นอาเรนไปแล้วใช่ไหม งั้นคลิปนี้เราจะมาเล่น dolia คือผมอาจจะแบบไม่ได้รีวิวแบบดีเหมือนคนอื่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองทำที่ได้ดูแล้วกัน อันนี้ถ้า dolia ตีบนพื้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันจะมี passive ก็คือสามารถลงไปในน้ำได้ ถ้าลงไปในน้ำอ่ะมันจะฮิวเลือด อ่ะ อันนี้ แล้วก็ลงไปในน้ำ เห็นไหมครับ มันจะฮิวเลือด อันนี้คือ passive ของมันก็คือลงไปในน้ำแล้วจะฮิวเลือด แล้วก็มาดู skill ก่อนเลย skill หนึ่ง แป๊บหนึ่ง skill หนึ่ง สามารถผลักศัตรูได้แบบนี้ ก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆ มันจะสามารถผลักศัตรูได้ฮะ จะโจมตีเป็นประมาณสามฮิตมั้ง หนึ่ง สอง สาม ตุ้ม แต่ถ้าอยู่ไกลๆ แต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยอยู่ประมาณนี้ ถึงมันจะโดนแต่มันก็จะไม่ขยับนะครับ แล้วก็ skill สอง ฮิว มันจะกระโดดไปที่ที่เราเลือกแล้วหลังจากนั้นมันก็จะสร้างน้ำแบบนี้ ซึ่งน้ำเนี่ยก็สามารถฮิวได้เหมือนอันนี้เลย แต่ว่าเพื่อนก็จะสามารถฮิวในบ่ออันนี้ได้ด้วย เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ดูเลือดนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีฮิวอยู่ แต่ถ้าเราอยู่ในน้ำแล้วเราไอ้นี่ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็คือ skill สองนะครับ และ skill สุดท้าย skill buff skill buff เออมันต้อง คือ skill buff เนี่ยต้องเล่นกับเพื่อน เช่นเอา ตัวนี้แอลลี่ดัมมี่ใช่ไหม จะมี Gift of the Merfolk ก็คือเราสามารถเล็งเพื่อนได้นะว่าเราจะเลือกคนไหน แล้วพอเลือกเสร็จปุ๊บ มันจะมีปลาอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ไอ้ตรง skill นะ มันจะมีเป็นรูปมอทอสอยู่ ถ้าสมมุติว่ามอทอสกด skill เนี่ย เราก็จะเห็นว่า cooldown เนี่ยเหลือเท่าไหร่ แล้วพอเรากด skill buff อันเนี้ย มันจะเป็นการรี cooldown ให้กับ skill ที่เพื่อนกดใช้ไป เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็พอกด skill ปุ๊บ มันก็จะรี cooldown ให้เลย แต่อันนี้ผม แต่ว่าอันนี้ก็คือมันกดไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลงแรงเลยนะทุกคน อุ้ย อ่ะ เจอแล้ว รอบนี้ผมก็จะพากเหมือนเดิม ผมจะเล่นซับนะครับ แรด แบบออฟเลน เขาจะเปลี่ยนตัวไหมหรือว่าเล่นแรด เอาเฮ้ย แรดออฟ โอ้ เจออะไรวะเนี่ย ฝั่งเราก็จะมี Dolia และซินซินิเทียแวร์แล้วก็เดลเซียน แล้วก็ฝั่งเขามีสจวตซูเปอร์แมน ลูอี้ แอสเซนกา แล้วก็ลินดิส โอ้โห แต่ละคนคือว่าแบบฝั่งนั้นนี่คือโล่ทองเยอะมาก ไหวแน่นอน หรือเปล่าวะ มันไม่มีเสียงอะ จังหวะนี้ ลูอี้ เปิดเข้าไป ยังไง อะไรเนี่ย ยังไง จังหวะวันนี้ ลูอี้ เปิด แต่ว่ายังไม่มี skill บ้าก็ได้แค่ฟาร์ม creep ไปก่อน อย่าง คือเราต้องฟาร์ม creep นะครับ ไป ผมไปเอาปูดีกว่า เฮ้ย อย่าแย่งปูผม เฮ้ย ผมอุตส่าห์ตีตั้งนานนะเว้ย สจวตมาเติม สจวตมา ยังไง โอ้โห ตอนนี้มีไฟที่เลนกลางฮะ ยังไงจังหวะนี้ ลินดิส ตุ้ม แตก ซูเปอร์แมน ซุป ซุป ยังไง ลุย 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 วับ วับ แต่ไม่วับ แต่ทำไมไม่วับ แต่ทำไมไม่วับ จะตาย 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 อยู่กลางนะครับ เดี๋ยวผมเวลสี่แล้วผมไปช่วย ไปช่วย carry ดีกว่า จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห โดน โดน แล้วเปิด แล้วเปิดอย่างสวย แล้วเปิดอย่างสวย ยังไง ยังไง ซินิเทีย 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 ยังไง ยังไงฮะ จังหวะนี้ ยังไง ซินิเทีย ตอนนี้เตียวเซียนมา โอเค เพราะว่าเราไปเดี๋ยวผมไปช่วย carry ก่อน ตอนนี้ carry กำลังตกอยู่ในอันตราย เฮ้มาแล้วจ้า เฮ้ย พี่ มาเลย ดันป้อม ตอนนี้ก็มายืนอยู่ carry เดี๋ยวพอได้ป้อมนึงเดี๋ยวผมไป ไปด้วย เดี๋ยวผมไปช่วยแรด โอ้โห โคตรตึง โคตรอันตรายทีมนี้ ใกล้ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผม วิสจวตสจวต อืม เอ้ย มาวะเอ้ย มา มีคนมา สจวต โอ้โห แวนอย่างตึง สจวตเนี่ย สจวต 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 อืม เพราะว่า มาดิ อืม มา เฮ้ย แวน มาเลย มี อย่างตึง โอ้โห ลูอี้ ลูอี้ ลูอ้ว โอ้โห อย่างตึง โอเค เดี๋ยวผมไปละ ตรงนี้มีซุปอยู่ เก็บซุปได้ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 เอาดิ มาดิ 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 ยังไงอะซุป ยังไง ยังไง แอสเซทก้ามาช่วย มาช่วยเติม ลูอี้มา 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 ยังไง ทีนี้เทีย โอ้โห ตรงนี้ มี ตูม ลีคูดาว ยังไง เอาลินดิสก่อนไหม ไม่ ช่วยยิวเลือด แล้ว มาหาจังหวะนี้ จังหวะนี้ ยังไง คุณหนีผมก็ได้ป้อมนะครับ คุณหนีผมก็ได้ป้อม เดี๋ยวผมไปช่วยคนอื่นด้วย นี่ ได้ป้อม ลูอี้ ยังไงจังหวะนี้ แวน เอ้ย อยากเอาให้แรดมากเลยอะ โอ้โห แรด แรด offlane นะครับ แต่ว่าอย่าประมาทแรด offlane นี่ นี่เลย โอ้โห ตอนนี้ ขาดแค่ป้อมเลนกลาง โอ้ จบละ โอเค การรีวิว การรีวิวดอเรียน และก็การเล่นก็จบไว้เพียงเท่านี้ อย่า อย่าลืม like share subscribe โอเค ไปแล้วจ้า